อขอให้หย่าจมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติต่างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้จัดเจนตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วู้ยยังท้ายัางข็เริ่มเช็นนะอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา การทำบุญให้ทานพวกเราก็ฝักใฝ่สนใจกันอยู่ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่การเจริญสติการสังเกตการวิเคราะห์การเกิดการดับของใจหรือว่าการเกิดการดับวิญญาณในกายของเราวิญญาณในขันหาของเราว่าทำไมเขาถึงเกิดลักษณะที่ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นยังไงใจที่คลายจากความคิดเป็นอย่างไร ีจเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆจนเป็นอัตโนมัติจนใจของเราคลายออกจากความหลงซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงการตามธรรมความเข้าใจการรอบรู้ในกองสังขารการรอบรู้ในความคิดการรอบรู้ในโลกธรรมแปดมีอยู่หมดทุกอย่างเลยอยู่ในกายของเราวิญญาณก็อยู่ในกายของเรา แต่เวลานี้วิญญาณของเราชอบเกิดชอบคิดชอบเที่ยวสารพัดอย่างที่เขาจะหาเหตุหาผลส่งออกไปภายนอกทั้งส่งออกไปภายนอกทั้งรวมกับขันธ์ห้าด้วยทั้งรวมกับสติปัญญาด้วยไปด้วยกันพุ่งไปด้วยกันหมดในหลักธรรมท่านให้จำเนตจำแนกแกะแก่งแยกแยะออกให้เห็นเป็นคนละส่วนคนละชิ้นแต่เขาก็รวมกันอยู่ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันนว,ว่าสติรู้กายนี้ของเรายัง ไม่ต่อเนื่องบางทีก็มีบ้างกับปิดกับปล่อยบางทีก็ไม่มีบางทีก็มีเป็นบางช่วงบางครั้งบางคราวอย่างเช่นการควบคุมจิตเวลาจิตเกิดความโกรธเวลาจิตเกิดความอยากรู้จักควบคุมอันนี้เขาเรียกช่วงนั้นมีสติควบคุมใจควบคุมจิตอยู่แต่การสังเกตการวิเคราะห์ให้ต่อเนื่องทุกอย่างทุกเรื่องจนกว่าใจเราจะคลายออกจากความคิดตรงนี้แหละไม่ค่อยจะมีกัน เท่าไรเวลาเกิดความทุกข์ทีถึงจะไปสนใจดูก็เรีรู้ไม่ทันเราต้องพยายามดูพยายามรู้พยายามศึกษาทําความเข้าใจกายของเราทําหน้าที่อย่างไรเทวารทั้งหกทาหน้าที่อย่างไรขณะนี้ใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ามีความแข็งกระด้างหรือว่าใจจ,จิตใจของเรามีอคติมีมุนทินหรือว่ามีความกังวลพุ่งสั่นอะไรเราก็รู้จักฝึกหัดขัดเข้าตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ได้บังไม่ได้บังเขาพยายามทําดีกว่าไม่ได้ทําทําอยู่ไปบ่อยทํากายให้เป็นวัดทําใจให้เป็นพระเอาชนะตัวเราแล้วเราก็จะชนะหมดทุกอย่างธรรมะเป็นเรื่องของตัวเราเป็นเรื่องของเรากายของเราคือก้อนธรรมใจของเราก็คือองค์ธรรมตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมแต่เราไม่เห็นต้นเหตุไม่รู้ลักษณะฐานที่อยู่ของเขาเรารู้อยู่ตั้งแต่ว่าคิดก็รู้ทำก็รู้มันหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้น เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปอบรมใจมบ่อยๆชี้เหตุชี้ผลจนใจยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละเขาถึงจะสงบนิ่งได้การดับการละไม่มีมันก็ยากที่จะสะอาดบริสุทธิ์เราก็ต้องละกิเลสด,ด้วยเจริญพรม,มิหารด้วยทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันเข้า สร้างบุญสร้างอานิสง์ให้มีให้เกิดให้เต็มเปี่ยมทำบุญให้กับตัวเราเราละความเจดคล้านเพิ่มความขายันมันเพียรเพิ่มความรับผิดชอบรู้จักผักไฟ่ด้วยจักสนใจรู้จักแสวงหา อะไรประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท <GO av uther> ่านพระพุทธองค์ท <iels> ่านสอนเรื ater, ่องอะไรสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาคําว่าอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไรสอนเรื่องสมมุติสอนเรื่องวิมุติคําว่าสมมุติเป็นลักษณะอย่างไรวิมุติเป็นลักษณะอย่างไรทําอย่างไรเราถึงจะเข้าถึงสิ่งสิ่งพวกนี้เราก็ต้องพยายามทาต่าง การจเจริญสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้รู้ตัวที่ต่อเนื่องเป็นมหาสติมหาปัญญาเป็นอย่างนี้การละกิเลสอยากกิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้มันมีหมดนั่นแหละเรียนเฉยแต่ว่าพวกเราจะขยันมั่นเพียรทําความเข้าใจศึกษาให้ถึงจุดๆนั้นหรือไม่เท่านั้นเองรู้แล้วเห็นแล้วละได้อีกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระวิยญบัญชีทุกเรียบบทยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายเมื่อเรารู้จกักแนวทางแล้วไปทําความเพียรกันไม่ว่าจะทําการทํางานมันสังเกตใจปรับสภาพใจให้ใจรับรู้อย่าไปเลือกการเลือกเวลาทุกเรียบบทเรามีสติคอยดูลู้ใจของเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่จนกระทั่งนอนหลับ ถ้าความเพียรของเรามีเพียงพอกําลังสติของเราเป็นมหาสติแม้ตั้งแต่กระทั่งเวลาเราเราหลับเราก็ยังรู้ใจของเราเราก็ต้องพยายามเอาพยายามอย่าไปทิ้งบุญในการทําบุญในการให้ทานวันนี้พวกพระเราชี้เราก็ช่วยกันรวมผลรวมพลังผูกเสาเหล็กให้หน่อยนะเหลืออยู่ไม่กี่ต้นช่วยกันผูกช่วยกันทําเดีย๋ยวก็เสร็จก็ว,ว่าจะได้ยกไปด้วยผูกไปด้วยจะได้ ท่ันเสร็จก่อนดีไม่ดีอาจจะเสร็จก่อนเขพรรษาก็ได้อาจจะได้อาศัยร่มเงาให้ได้รับความลมรื่นลมเย็นพวกเราช่วยกันทําทุกอย่างอะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นประโยชน์เราก็ช่วยกันทําปลูกต้นไม้เราก็ช่วยกันปลูกปีนี้ก็ปลูกกันเกือบจะเต็มป่าอะได้ต้นประดุ <c oughs> มาปลูกต่อไปในวันข้างหน้าก็จะได้ให้ความลมรื่นลมเย็นไปทุกจุดทุกมุมพวกเราจากไปรุ่นใหม่ก็ามาสารตอ อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งอย่าไปคิดว่าไม่ใช่ของเรามีโอกาสให้ทําลงไปไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่ทําการทํางานที่ไร่ที่นะ้าให้เราทําลงไปเถอะช่วยกันเถอะช่วยกันปลูกต้นไม้คนเราต้นสองต้นก็ได้อาน,นิสงส์มากใหม่บุญกุศลเราก็ช่วยกันทําชวนองค์หลวงปู่ใหญ่ที่บ้านน้องกรอยก็เหลือตั้งแต่ตกแต่งเหลือตั้งแต่ง,งานเก็บไม่มาก วันอาสาฬหาบูชาวันเข้าพรรษาก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีกิกธาตุขึ้นบรรจุก็ขอ,ขอบอกกล่าวบรรทุกคนให้มีโอกาสถ้าถ้ามีโอกาสก็กไปร่วมมโนมโมทนาไปร่วมอัญเชิญพระบรมสารีกิกธาตุขึ้นบรรจุที่บนเกศให้เป็นอเนกทรงใหญ่เป็นบุญใหญ่ของทุกคนปากเอาไว้ในแผ่นดินส่วนองค์หลวงปู่ใหญ่ที่ปักธงชัยก็เรียบร้อยบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ความสุข การสร้างบุญสร้างอันนี้สงสร้างประโยชน์ใครได้ยินข่าวทราบข่าวก็ช่วยกันทําจากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็แทบไม่มีอันนี้สงแห่งบุญไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สําเร็จลุล่วงลงไปด,ด้วยดีพวกเราจงมาอนุโมทนาสาธุร่วมกันก็จะได้มีอาน,นิสงส์แห่งบุญนั้นๆในสิ่งที่พวกเราทำเอาละวันนี้ก็ขอยเจริญธรรมเพียงตอนนี้ปากันใบพระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานเต่อทำความเข้าใจกันนะ